ท่านผู้ชมครับวันนี้รายการนุชฟลายของเราส่งทีมข่าวมาอยู่ที่อำเภอชุมแสงจังหวัดนครสวรรค์ครับมาคุยกับเกษตรกรที่ทำนาข้าววันนี้ทีมข่าวสุรเชษฐ์มากรไม่ได้มาคนเดียวครับมาพร้อมกับนี่เลยฮะ
คุณชัยสวัสดีครับ
โอ้
เจอกันอีกแล้วโอ้โหวันนี้บุกนครสวรรค์
ทุ กแปลงนานะเขาบอกว่าใช้นุชฟลายที่ไหนไปที่นั่นแหละ
ครับโอ้โหวันนี้มาเจอข้าวสวยมากเลย
หลังน้ำท่วมเขาก็ปลูกข้าวกันปกติเกษตรกรอยู่ข้างๆผมแล้วสวัสดีครับคุณพี่ครับ
ครับ สวัสดีครับสวัสดีครับสวัสดีครับ
แนะนำตัวครับ
ผมนายบัญชาติพิศรีครับ
ครับ
เกษตรกรหมู่2ไผ่สิงห์ครับผม
ครับผมครับบ้านเลขที่เท่าไหร่เนี่ย
93ครับ
หมู่
หมู่93หมู่2ตำบลไผ่สิงห์อำเภอชุมแสงจังหวัดนครสวรรค์ครับ
อยู่ที่ไผ่สิงห์ชุมแสงนครสวรรค์นะครับ แนะนำตัวครับทีละคนเลย
อ๋อ สวัสดีค่ะแม่ลำไยพริกศรีค่ะ
ครับผมครับ
บ้านเลขที่93หมู่2ตำบลไผ่สิงห์อำเภอแสนนครสวรรค์ค่ะ
นี่
ครับ
แนะนำกันมาเป็นกลุ่มเลยนะ
นี่
อันนี้ผู้ใหญ่
น้องอุ้ม
สวัสดีค่ะ
กว่าเขาเลย
หนูชื่อเด็กหญิงอุ้มมโนวงศ์
อยู่บ้านเลขที่
เขาเรียกน้องอะไรนะ
อยู่บ้านเลขที่ 93 หมู่ 2 ตำบลไผ่สิงห์
น้องอุ้ม
น้องอะไรนะ
น้องอุ้มค่ะ
น้องอุ้ม
น้องอุ้มนะวันนี้ก็จะโดนอุ้มแล้ววันนี้คนที่แนะนำให้รู้จักนุชฟลายใส่เสื้อสีส้มนนด้านหลังอันแนะนำตัวครับผม
นี
ครับผมชายแดนสุขแก้วครับ ผู้บริหารศูนย์จังหวัดอุตรดิตถ์ครับ
ครับมาไกลฮะแต่ว่ามาแนะนำถึงนครสวรรค์
่ ตรงนี้เป็นพื้นที่น้ำท่วมไหมครับแม่
ท่วมครับ
ท่วมจ้ะ
ท่วมทุกปี
ขนาดไหนเนี่ย
เพิ่งจะท่วมปีนี้
เหรอ
พ.ศ. 49กับ
โอ้แสดงว่าปีที่ผ่านมานี้ท่วมหนักมาก
ปี ท่วมต้นไม้นั่นนะ
โอ้โห
ท่วม
น้ำ
นั่ง
หัว
6ศอกครับตรงนี้
ตรงนี้มิดหัวเลยไหมเนี่ย
6ศอกครับ
โอ้เหรอ
นั่นน่ะคาด
ถ้ามายืนตรงนี้เนี่ยถ้ามายืนตรงนี้มิดหัวไหม
เนี่ยรอยต้นไม้
6 ศอกครับ
มิดโอ้โห
สองคนต่อตรงนี้ปรากฏว่าหลังจากน้ำท่วมเสร็จสรรพเรียบร้อย แห้งแล้วเขาก็ทำนากันสิคนนี้นาของคุณพี่มีกี่ไร่ที่นี่
ครับ
18ไร่ครับ
18 ไร่ทำนาข้าวพันธุ์อะไรเนี่ย
พันซีโอฮะ
พันธุ์ซีโอ
อายุข้าวได้กี่วัน
อายุข้าวเป็นไง
อายุข้าวก็110วันฮะ
110 วัน
110 วัน เขาหนัก
วันนี้เป็นวันที่เกี่ยวข้าวใช่ไหม
เก็บเกี่ยว
อายุได้เท่าไหร่เนี่ยเกี่ยวเนี่ย
อ๋อ
เกี่ยวก่อนนะป่ะ
103วันฮะ
เกี่ยวก่อนไหมเนี่ยเกี่ยวก่อนแสดงว่ามันเหลือง
เกี่ยวก่อนครับ
เกี่ยวก่อนกำหนดเหลืองก่อน
ก่อน ใช่ไหมเหลือง
นะ
เหลืองก่อน
ก่อนแก่ก่อนดีไหมเนี่ยเกี่ยวก่อน
ดีครับ
เพราะว่าได้เงินก่อน
มีน้ำหนักหน่อย
ได้เงินก่อนนะ ทีนี้ต้องถามเกษตรกรเลยนะครับว่าใช้นุชฟอร์ไลท์เนี่ยตั้งแต่
<laughs>
แช่เมล็ดพันธุ์เลยครับ
พันธุ์ข้าวปลูกไง
ครับ
เอาสูตรหนึ่ง
ตั้งแต่แช่เลยนะเอาสูตรไหน
สูตรหนึ่ง
สุดหนึ่งครับ
เหลืออัตรา
5 ซี 15 ซีซีแช่ข้าวทั้งหมดเลยฮะ
ต่อน้ำเท่าไหร่เนี่ย
โอ้ผมเอาแช่ใส่อ่างครับ
อ๋อใส่อ่าง้
โอ ใช้แค่15 ซีซีเอง
ครับเอาแช่ใส่
แล้วพัน
นิดเดียว
อ่างฮะ
ข้าวกี่กิโลเน่ะ
500 กิโลแล้วก็เอารถอีกฮะ
โอ้ โห
เอาเลยฮะ
แล้วเอารถทุกครั้ง
ยังคุ้มเลยใช้นิดเดียวเอง
เอาเลยฮะ น้อยนิดเดียวเอง
500 กิโลหมดไป 15 ซีซี
โอ้ ใช่ใช่
แ
โอ้
ใช่
ล้วเราก็เอาใส่น้ำรดทุกครั้งที่เรารดน้ำเช้าเย็น
โอ
เอาเลยฮะนี่เห็นไหม้
ถูกต้อง
เสร็จแล้วพอแช่กี่คืน
แช่คืนเดียวฮะ
คืนเดียว
ครับ
หว่านเลย ใช้
เอาแล้วเอามาไว้อีกคืนนึงฮะ
เอาไว้คืนหนึ่ง
ครับ
แล้วใช้เครื่องหรือมือหว่าน
ใช้เครื่องฮะ
ใช้เครื่องหว่าน
ใช้เครื่อง
นี่พอหว่านเสร็จสับเรียบร้อยประคบประหงมดูแลกันฉีดพ่นสูตรหนึ่งก่อนเลย
สูตรหนึ่งก่อนแล้วก็มาครั้งที่สองก็ใส่สูตรสองบวกเข้าไปด้วยครับ
เอาเลยโอ้โหเร่งเลยนะชักเริ่มเร่งเลยนะ
เร่งแล้วเร่งแล้ว
อัตราส่วนน้อยไหมตอนนั้น
ผมใส่ <coughs> 50 ซีซีต่อน้ำ200 ลิตรฮะ
โอ้ถูกต้องเป๊ะ
น้อยไหมน้อยไหมน้อยไหม น้อยไหมอัตราส่วนน้อยไหม
นิดเดียวเอง
อ๋อนิดเดียวฮะ
นิดเดียวนะ
ฉีดได้จนข้าวเกี่ยว
ตอนแรกเชื่อไหมเนี่ย
มันนิดเดียวมันจะได้ผลนั่นน่ะ
เชื่อไหมทีแรกอ่ะเขาบอกให้ใช้นิดเดียวเนี่ย
ตอนแรกเขา
อ๋อ
ใช้ใส่ขวด
ผมเอาแช่ข้าวมะลิมาก่อนน้ำจะท่วม
อ๋อ
เพราะงอกมันดี
อ๋อเห็นผลแล้ว
รากขาว
เห็นผล
เลยเชื่อ
ครับ
มาก่อนเลยเชื่อเลย
เลย
ครับ
นี่
ถอนรากขึ้นมาดูมันต่างกับนาคนอื่นเขางอกมัน
โอ
นาน
ขาว
้ตอนนั้นรากมันออกมาเดินดีมาก
ครับ
การแตกกอล่ะ
โหแตกดีฮะ
แตกกอดีนะ
ครับ
นี่หลังจากนั้นเป็นต้นมาระยะห่างการฉีดเนี่ยแต่ละครั้งกี่วัน
อ๋อบางทีก็15 วันครั้งหนึ่งใหม่ๆก็ฉีดบ่อยหน่อยฮะ7 วัน แล้วก็มา15 วัน
อ่า
15 วันแล้วก็ที่ฉีด15 วันมาตลอด
โอ
เหรอฮะ
้
แล้วมาเริ่มใช้สูตรสองแต่เมื่อไหร่
สูตรสองฉีดครั้งที่สองฮะ
ครั้งที่สอง
ผสมกับสูตรหนึ่ง
แล้วต้นข้าวตอนนั้นอายุมันขนาดไหนแล้วมันถึงขนาดไหนแล้วถึงฉีดสูตรสองเนี่ย
อ๋อผม15 วันผมฉีดสูตรหนึ่ง พอได้1 เดือนแล้วผมผสมกับสูตรสองเลยสูตรหนึ่งกับสูตรสอง
อ๋อเทคนิคแต่ละคนไม่เหมือนกันแต่ละคนก็ไม่เหมือนกัน
เทคนิคครับ ครับ
พอตั้งท้องปั๊บใช้สูตรสองอีกครั้งหนึ่ง
ครับ ใช้ครับ
เพียวๆเลยคราวนี้ เพียวๆเลย
ครับ
ในที่สุดณขณะนี้103 วันเก็บเกี่ยวแล้วข้าวเป็นไงเราดูสิ
นี่ เนี่ยมันลักษณะอย่างนี้มันดีไหมเนี่ย
มันเป็นน้ำหนักดีไหม
น้ำหนักดีฮะ
น้ำหนักมันเยอะ
น้ำหนัก
อ๋อ
ใช่ไหมครับ
ดีไหม
เหรอ
ครับ
โอ
โอ้
เขากำลัง
น้ำหนักดี
เนี่ย
ท้ากัน
มากเลย
งวยเลยอะ
<laughs> เขากำลัง
เหรอ
แทบหักเลยอะ
ท้ากันปีนี้
เนาะ
แทบหักเลยเนี่ย
เออนะ
โอ้น้ำหนักดี
คุณพี่มาอยู่ใกล้ๆเดี๋ยวมาดูข้าวเขาบ่อยๆไหม
มาจ้ะ
แล้วเป็นไงบ้างมาดูข้าวแล้ว
ก็ดีใจเพราะว่าต้นข้าวแตกดี
เหรอโอ้
แต่มาดูอยู่
เม็ด
มา
ชื่นใจไหมเห็น
ข้าว
ถ่ายรูป
ข้าวไหมชื่นใจไหม
ชื่นใจนาตัวเอง
อ๋อแล้วเม็ดข้าวเดี๋ยวสมบูรณ์ไหม
สมบูรณ์ครับลายมันเม็ดลายน้อยฮะ
เหรอ เม็ดลายน้อย
ลายน้อยเม็ดดำไม่มีเลย
เรามาดูเรื่องของเม็ดข้าวเป็นไงคุณพี่ว่าเม็ดข้าวมันสมบูรณ์ยังไงเนี่ยการดูของเกษตรกรเองมัน
ข้าวมันเต่งดีไหม
ครับ
เต็งจ้ะ
เต่งดีไหม
เต่งดีฮะ
เต่งยังไง
เต่งดีได้น้ำหนักไหม
เนี่ยน้ำหนักดีเนี่ยตรงเนี้ย
เพราะว่าข้าวมันก้มเนี่ยดูเดี๋ยว
ครับ
โอ้โห
เนี่ยข้าวมันก้มดีจังเลย
มันง้อมเลยนะคุณยายเนาะ
โอ้หนักมาก
น้ำหนักมากเลยอ่ะ
โอ้โห
ในน้ำหนักดี
น้ำหนักดี
น้ำหนักดี
ครับ
นะ
แล้วก็แก่เร็ว
แก่เร็ว
ครับแล้วก็เม็ดเต่ง
ออกสุดรวงไหมอย่างเงี้ย
เอาสุดฮะ
ออกสุดรวงเลยเห็นไหม
เนี่ยความชื้นก็ต่ำเนี่ยอย่างเงี้ยครับ
เหรอ นะฮะนี่โอ้ปีที่แล้วนี่ทำนาได้ค่ากี่เกียนเนี่ย
16 เวียนฮะ
18ได้ที่16เวียน
โอ้ไม่ถึงเกียนละไม่ถึงไล่ไม่ถึงเกียนเลย
ไร่หนึ่งไม่ถึงเกียน นะเพราะฉะนั้นปีนี้ล่ะโอ้โหเต็มที่แน่เท่าที่เห็นเนี่ยนะ
นะครับ
ครับครับคาดว่า
เนี่ย คาดว่าอย่างนั้นเลยนะ
ครับผม
ท่านผู้ชมครับต้องถามหน่อยว่าการใช้ปุ๋ยของคุณพี่เป็นไงปุ๋ยพื้นธรรมดาเนี่ย
อ๋อมันลดจากที่เราเคยหว่าน 20งี้ใช่ไหมแล้วก็หว่านสัก15
นี่
ลูกอะไรเงี้ยนะฮะ
โอ้ลดลงอ่ะ
ลดลงเยอะเลย
ลดลง
ลดลงเลย
ประมาณ 5 กระสอบฮะ
โอ้โห
โอ้ กระสอบหนึ่งเป็นพันอ่ะลด 5กระสอบอ่ะ
ครับ ครับ
นะต้องบอกอย่างนี้นะครับว่าเกษตรกรครับจะลดต้นทุนการผลิตผลผลิตจะเพิ่มอย่างเนี้ยลดอย่างนี้ดีไหม
ครับ
ลดปุ๋ยเพิ่มผลผลิตดีไหมเนี่ย
ดีครับ
ดีจ้ะ
ดีสิต้องดีแน่นอน
อย่างเงี้ยเกษตรกร
ยิ้
รวยแน่นอน
มออกแน่นอน
ยิ้มออก
ครับ
ปีนี้นะ
เลยเนี่ย
ครับผม
อ่ะให้เกษตรกรขุนชัยดูเม็ดข้าวกันจะๆเลย
โอ้โหพี่ลองเด็ดเม็ดข้าวมาดิสักเม็ดหนึ่ง
ไหนเป็นไง
แล้วลองแกะดูที่พี่ลองแกะดูดิ
นี่เราจะมาดูว่าแป้งน้ำนมน้ำหนักในข้าวมันเป็นยังไง
มันเต่งไหม
มันเต่งไหมเนี่ย นี่ดูโอ้โห
โอ้โห
เต่งครับ
เต่งใช่ไหม
ข้าวเนี่ยเต่งมากเลยอ่ะข้าวสมบูรณ์เนาะแป้งก็ดีฮะ
นี่ดูนี่เต็มโครง
นี่ โอ้โห
เนี่ยเม็ดข้าวเต็มโครง แล้วก็ความชื้นต่ำโอ้โหดีไหมครับพี่
นี่ นะ
ดีครับ
นั่น
ดีนะ
ครับ
ได้น้ำหนัก
เกษตรกรเขาจะรู้ไงว่าเขาทำนาเนี่ยถ้าเกิดข้าวดีไม่ดีเนี่ยเขาจะตัดสินใจแล้วเขาจะรู้เองว่าดีปีหน้าจะใช้ไหมเนี่ยนุชฟลายเนี่ย
ครับ ใช่ครับ
ใช้นะให้
ข่าวนี้แหละฮะจะทำอีก ครึ่งเดือนข้างหน้าจะเอาอีกฮะ
เอาละ
มีเนื้อที่เท่าไหร่จะทำเพิ่มมาอีก
อ๋อผมต้องทำเพิ่มอีก
นั่นเจอของดีแบบนี้แล้วเนาะน่า
20 กว่าไร่ใกล้ๆนี่ฮะ
ใช่ใช่
ทำเพิ่มไหมเนี่ยเนาะ
ใช่ใช่
ครับผม
โอ้โห
ใช่อันนี้มีเชื้อลงเชื้อรามากวนไหมเนี่ย
อ๋อไม่มีฮะ
ไม่มีเลยนะ
ครับ
นั่น
เพี้ยเพิ่มมาลงบ้างไหม
อ๋อมันก็มีมั่งแบบ
แต่มัน
ไม่เยอะ
ไม่กิน
ฮะต้นมันแข็งฮะ
นั่น
นั่นต้นมันแข็งไงเพราะฉะนั้นใครที่มีปัญหาเรื่องของเพี้ยที่ระบาดแล้วลงตอนนี้นะ
ไอ้เพี้ยที่ลงเพราะว่ามันมากินยูเรีย
มันมากินอร่อยดิ
ยูเรียมันหวาน
ต้นข้าวเขียวๆที่ท่านชอบนักชอบหนานั่นแหละฮะเพี้ยชอบ
ใช่
มาขี้มาเยี่ยวทิ้งไว้ต่างหากลาขึ้นต้องเอาอะไรใช้
นั่นเพี้ย เคลียร่า
เอาเคียร่าป้องกันเชื้อรานี่เกษตรกรเขายิ้มออกเลยเนี่ยนะ
ถ้าเป็นเชื้อรามันจะต้อง คือแตก
ใช่ นะนี่ไม่เป็นเลย
นี่เม็ดใส
ไม่เป็นครับ
ไม่เป็นเลยใส่ดิ้งเลยนะเป็นอบตอยู่ที่นี่
ดิ้ง โอ้โห
ใช่ครับผม
ชื่ออะไรฮะเนี่ย
ผมชื่อสมบัติแซ่รอครับ สมาชิก หมู่ที่2
อ๋ออบตหมู่2
ครับผมก็ คุกคีกับพี่แกฮะชอบแก
เอาละก็มาดูกันความคืบหน้า
ทำ อะไรก็ผม ก็นาติดกันด้วยฮะพึ่งพาอาศัยกัน
แล้ว
ก็ดีก็ต้องใช้ต่อกัน
ใช่ใช่ครับ
น่า
อบตใช้ยังตอนนี้
อ๋อยังครับผมแต่
ปีหน้าจะใช้ไหมเนี่ย
ก็เดี๋ยวผมดูก่อนถ้าพี่เขาใช้ผลผลิต ได้ดีนะโอเคเดี๋ยวผมใช้ด้วย
งวดหน้าแน่นอน
ครับ
แน่นอนอยู่แล้ว เอาอบตหน่อยมาดูวันนี้เป็นไงบ้างข้าวของที่นี่
ครับรู้สึกดีมากเลยครับ
ละ
ผลผลิตใช้ได้เลย
ละ
ครับ สวยสวย
เม็ดสวย
ละ คาดการณ์ไว้18 ไร่นี่จะได้สักกี่เกวียนเนี่ย
ผมว่าไม่ต่ำกว่า20เกวียนนะ
ละ
เพราะน้ำหนักมันดี
ครับครับมันอยู่ที่น้ำหนักอยู่ที่น้ำหนักดูแล้ว
น้ำมันอย่างดี เม็ดเป็นไงให้ลายไหมเนี่ย
เม็ดส่วนที่มันลายน้อยนะฮะดูแล้วรวงหนึ่งถ้าเราประมาณไว้นะ รวงนึงนี่มีนี่บางรวงแทบไม่มีเลยอันนี้ก็ ถ้าคิดเป็นเปอร์เซ็นต์แล้วเนี่ยผมว่ามันน้อยมาก
ขี้รีบน้อยมากเลยน่ะ
ครับน้อยน้อย
อืม
ก็มันถึงโคนเลยอ่ะครับ
เม็ดรีบน้อยเนาะ
อืม
เต็มสมบูรณ์
นะเต็มสมบูรณ์เลย
ครับแล้วคือแก่เสมอไงใช่ไหมฮะ
อืม แก่เสมอกัน
ครับแก่เสมอกันปกติใช่ใช่
ออกสุดรวง
ปกติตรงนี้จะต้องเขียวมันเหลืองตรงนี้
ใช่ใช่
นี่จะแดงใช่
หน่อย
ใช่วิธีการดูก็คือเรารูดมาอย่างเงี้ย
ใช่ใช่ อ๋อ เนี่ยรูดไง
ครับ ถ้าจะเกี่ยวได้ไม่ได้อ่ะเนี่ย
รูด
อ่า
ถ้าดูแล้วข้าวเหลืองเสมอกันเนี่ยถ้ารูดมาแล้วนี่เนี่ยฮะ
แสดงว่า
เกี่ยวต้องเกี่ยวระยะนี้ฮะพับพึงใช่ไหมฮะ
อ๋อ
อืม
ถ้ารอให้โคนเหลืองหมดแล้วเนี่ย ถ้าปลายถ้าโคนเหลืองปุ๊บปลายก็ต้องแห้งกว่านี้
อ๋อ
ใช่ไหม
อืม
ถ้าเกี่ยวคือเราน้ำหนัก
อืม
ครับถ้าเราไปร้อยแห้งโอเคพ่อค้าแน่นอนชอบอยู่แล้ว
ครับ ครับ
ข้าวแห้ง <laughs> ใช่
อืม ข้าวแห้ง อ๋อไป
คือวัดความชื้นไงฮะ
ใช่ใช่ใช่ท่านผู้ชมครับนี่คือจากใจของเกษตรกรที่นะเรา นะทีมข่าวรายการนุชฟลายเนี่ยมาเจาะลึกถึงแปลงนาตรงนี้เองเนี่ยนะมีอะไรจะบอกฝากท่านผู้ชมทางบ้านนิดนึงอ่ะเกษตรกร
ขอฝากว่า เราลดต้นทุนนะครับ การซื้อปุ๋ยมาใช้ปุ๋ยสูตรหนึ่งแล้วก็สูตรสองเนี่ยครับ
อืมอืมอืม
มัน ลด ปุ๋ยไปถึง5 กระสอบเคยใช้20ใช้15อย่างเงี้ยนะครับผม
อืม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 ลดลงเยอะเลย
ลดลงครับ
นะต้นทุนก็น้อยลงด้วย
นุชฟอร์ไลฟ์ใช้มีน้ำหนักดีค่ะ แล้วรากก็ดี แต่กอดีค่ะ
รวยไหมอย่างเงี้ยรวยไหม
รวยจ้า
โอ้โห
เลยจ้า ในฐานะผู้แนะนำฮะ
ผู้แนะนำผู้แนะนำนี่หน้าบานเลย
คุณชายแดนเชิญนะ เอายิ้มออกเตะ โอเค
ก็ฝากเกษตรกรครับนี่คือผลงานของจังหวัด
แม่พูดไม่เป็น นครสวรรค์
นครสวรรค์อำเภอ
ชุมแสง
ชุมแสงนะครับก็คือ ผลที่ออกมาเนี่ยคือน้ำหนักดีมากนะครับขอให้เกษตรกร
อืม
เพื่อนๆชาวเกษตรกรนะครับก็หันมาใช้นุชฟอร์ไลฟ์นะครับจะได้เพิ่ม
อืม
ผลผลิตลดต้นทุนครับแล้วก็ปลอดสารเคมีด้วยนะครับ
อืมอืม นี่อันนี้สำคัญมากเลย
จะได้หมดหนี้สักทีหนึ่ง
ได้หมด ปลดหนี้
เป็นหนี้เขามานานแล้วเนี่ย
ใช่
ทำนาแล้วขาดทุนทำนาแล้วขาดทุนเนี่ย
เออ
ใช่ไหมเมื่อเจอนุชฟอร์ไลฟ์แล้วรวยดีไหมเนี่ย
เออ
ครับ
ทำทั้งทีทำให้มันรวยสิเอาเด็กรุ่นใหม่หน่อยได้ไหม
เอาพูดเลยอุ้ม
เห็นข้าวแล้วเป็นไงมั่งลูกดีไหม
เห็นข้าวเป็นไงบ้างลูก
ดีใจค่ะ
ดีใจเนาะ
ดีใจเออ
แล้วมาช่วยคุณแม่อะไรมั่งเนี่ย
ก็มาถ่าย
ช่วยมาดู
มาดูนาแล้วก็ถ่ายรูปไปให้พี่เขา
อ๋อช่วยกันช่วยกันช่วยกัน
อ๋อ ช่วยดูแลในฐานะที่เป็นเด็กเยาวชนทำได้
ข้างนาเขาถามกันมั่งไหมแม่
เออทำไมเขามา
ว่าไอ้เขาใช้อะไรเนี่ย
ถามจ้ะ
เขามาดูถามบอก
ถามว่าใช้ยาอะไรบอกแม่เป็นตัวแทนอยู่
เขาถาม
อ๋อ
อยากติดต่อก็มาเอาได้จากที่บ้าน
นี
<laughs> เดี๋ยวแม่โทรสั่งให้
่ บอกต่อจะได้รวย
จ้ะ
จะได้รวยในย่าน
นั่น
มาชมกันอย่างนี้แหละ
ชุมแสงนครสวรรค์เนี่ยแม่บอกเบอร์โทรศัพท์เข้าไปเลย
บอกจ้ะบอก
บอกเลยครับบอกเลย
เบอร์อะไรครับเบอร์อะไรครับ เบอร์แม่เบอร์อะไรครับ
เบอร์แม่ 080-506-5450 ค่ะ
นั่น
นี่นะฮะนี่จากปากจากใจของเกษตรกรที่อำเภอชุมแสงจังหวัดนครสวรรค์ครับ